สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอมูเล็ต Channel นะครับในวันนี้มาดู เหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับ รุ่นอริยสงฆ์แดนใต้นะครับ ออกที่วัดสวนขันนะครับอำเภอ ช้างกลางนะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะเพิ่งสร้างเมื่อต้นเดือน เมื่อกลางเดือน เดี๋ยวนะ กลางเดือนกุมภานะฮะ68ที่ผ่านมาเนี่ยครับ โดย จะสร้างโดยคุณเอ็มหัตถพยัคฆ์นะ ก็มาดูกันอันนี้จะเป็นรังทองคำนะฮะนี่พิเศษรังทองคำอันนี้รังลุ้นธรรมดาอันนี้รังน่าจะรังกรรมการนะเป็น รัง พิเศษหน่อย เดี๋ยวมาดูรังทองคำกันเลยก็ได้เนาะรังแพงรังแลรังสุดนี่9สร้าง9รังเองนะ สร้าง9ลังก็ลังละ100ก็900นะ ก็แล้วแต่ฮะอันนี้ได้มาก็เป็นรายการ มาดูกันนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะเป็น น่าจะเป็น ปู่ของหลวงพ่อหลวงปู่อิ่มนะฮะ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่อ่ะเหรียญแรกมาดูกันนะครับโอ้โหมาแล้วนี่ อริยสงฆ์แดนใต้นะครับ มากับซองกำมะหยี่แดงนะฮะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับโอ้โห ซาตินเนี่ยผมชอบอย่างนึงเนี่ยมันชัดแจ๋วเลยนะมันชัดเจน เงาเงานี่แบบ ลงยาเขียวกุ้ยพื้น กุ้ยมือนะผมว่านะ มันไม่เท่ากัน นะฮะ ฝังเพชรด้วยฝังเพชรเขียวที่สังกติด้วยนะ มาดูกันรายการนั้นโอ้ยนี่ไงรายการที่24อัปปาก้าซาตินลงยาเขียวฝังพลอย เขียวจีวรไม่ลงยาจีวรหลังพระอุเชน อย่างที่เขารู้กันนะฮะพระอุเชนเป็นพระประจำของหลวงพ่อท่านคล้ายนะตอนนี้ก็ถือได้ว่ายังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังอยู่ที่กุฏิท่านนะยังเก็บไว้ อยู่ที่วัดนะฮะ ปกติเขาไม่ได้ให้ใครเข้าไปได้ง่ายๆนะ ก็ มีรายการนี้ไปทำลองไปย้อนดูได้นะฮะอย่างเช่นรายการคชาภาอะไรอย่างเงี้ยหรือ อาจารย์บางท่านที่เพิ่งนำออกมาบูชาทำ พระอุเชนนะฮะ ลองดูฮะ นี่เหรียญนี้ก็มากับเลขนัมเบอร์5นะครับโอ้โหตอกนี่เห็นไหมลังทองคำจะตอบว่าทอคอนะก็เป็นบล็อกทองคำด้วยแต่เนื้ออัปปาก้านะฮะ พระอุเชนนี่ก็เป็น พระประจำตัวของหลวงปู่ หลวงพ่อท่านคล้ายนะ โอเควัดสวนขันนะ ก็รายการแรกสวยๆนะฮะก็จะมีหลายหลังนะหลังจะมีอวดบุตรมวลสารด้วยมีหลังยันอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาชมกันอันนี้เป็นหลังเผาเชนนะครับ เหรียญแรกไปแล้วหลังทองคำไป เหรียญอ่ะมาดูลังลุ้นนะลังวุ้นเดี๋ยวลังวุ้นอุ้ย ขออภัยผม <laughs> พระไม่อยู่คือเนี่ย ผม เอาไปห้อยคอเองนะครับ เป็นรุ่นชุบนิกเกิลนะฮะหน้ากาก pink gold หน้าหลังนะฮะหลังพระเชนเดี๋ยวรอสักครู่ อ่ะมาแล้วนี่ฮะ ผมเอาไปใส่กรอบสำเร็จรูปนะฮะใครสนใจก็ ลองทักมาได้นะเป็นกรอบแบบว่าเนี่ย สามารถใส่รุ่นนี้พอดีเลยนะเป็นแบบไม่ได้ แต่ทางร้านก็บอกกันน้ำนะ แต่ผมว่ามันก็กันได้ระดับหนึ่งแหละแต่มันถอดใส่เปลี่ยนได้เนี่ยมันสามารถแกะใส่ได้ เป็นแบบครอบลงไปนะก็ รังพระอุเชนนี่ชอนอ ชนวน ชุบนิกเกิลนะฮะ ใช่ไหม เลขโค้ดเดี๋ยวนะ เลขโค้ดอะไรอ่ะ โหมองไม่เห็นเลยเอ้า77เหรอ77อีกแล้วครับ ตะกี้หลวงปู่อิ่มนะรายการ คลิปที่แล้วนะก็ เลข77เหมือนกันนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ยพิเศษใช่ไหมโอ้โหผมก็ตาไม่ดีซะด้วย หรืออะไรอ่ะนะ ตอบว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่ตอกชนวนลังชนวน ตอกเนื้อชนวนโอ้โหผมก็มั่วไปเรื่อยแล้ว นี่ชโนชอนออ่ะชนวนชุบนาคนะอ่ะชุบนิกเกิลนะเอาไปกันใหญ่ละ นี่ไงชนวนชุบนิกเกิลหน้ากากพิงโกหน้าหลังหลังเบ้าเชน เลขโค้ดอยู่นี่โอ้โห52นะก็เป็นหลัง พระเชนเหมือนกันข้างหน้าก็เป็นนี่เหมือนหน้ากากนะหน้ากาก เหมือนเนื้อเงินกระจกเลยอะ่ะ ผมมาห้อยหน้านี้นะ ต่อไปเหรียญอีกต่อไปในรัง รุ้นนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะฮะสดๆเลยไม่มีตัดต่อนะผมนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามการชมด้วยนะฮะนี่ก็เป็นชนวนอ๋อนี่รังชนวนมั้ง รังชนวนชนวนชุบนิกเกิลเหมือนกันห่วงเชื่อมนิกเกิล หน้ากากชุบทองหลังหลวงปู่ทวดอันนี้เป็นหลังหลวงปู่ทวดฮะ ชนวนนิกเกิลเลข4ตัวเดียวนะครับ เป็นหน้าหลวงปู่ทวดโอ้โหสวยงาม อริยสงฆ์แดนใต้นะครับ ก็น่าจะเป็นอาจารย์ของ หลวงพ่อท่านคล้ายด้วยนะฮะดูแล้วทางเดียวกันสายเดียวกันนะ อันนี้ก็สวยนะเหมือน เงินหน้าชุบทอเลยนะชุบทองเลยนะอ่ะส่วนต่อมาเหรียญต่อไปเป็นกล่องน่าจะเป็นนะชุดไม่รู้อะกรรมการหรืออะไรก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้นะต้องขออภัยดีนะ แต่ก็รู้ว่ามันแตกต่างกันแหละนะ นี่โอ้ยอ่ะเปิดมาหลังเผาเชนเลยเดี๋ยว <laughs> เนื้อ มาเมนูก่อนนะ สัตตะ ผิวรุ้งไร้ห่วงหลังเผาเชนเป็นเนื้อสัตตะผิวรุ้งโอ้โหรุ้งจริงนี่โอ้โหเงาวิ้งดู เลขโค้ด82ฮะต่อโค้ดชัดเจนนะครับ แล้วก็ ผิวรุ้งแบบเงาๆเลย นะฮะ หน้ากากโอ้โหไม่มีห่วงเห็นไหมไร้ห่วง นี่ก็สวยนะหน้าหลวงปู่ลุงเลยนะหลวงพ่อท่านคล้ายนะ สวยสวยสวย เหรียญต่อมา อันนี้โอ้โหอะไรอุ่นมวลสารเอาแล้วเอาแล้ว เหรียญนี้มาดูกัน ไม่โฟกัส อ่ะชนวนนะชนวนมวลสารเป็นเนื้อชนวนมวลสารเหล็กชนวนพ่อท่านสัง พ่อท่านสังก็เป็น น่าจะเป็นเกจิแหละนะฮะแล้วก็เนี่ยด้านหลังก็จะพิมพ์ ชัดเจนว่าเป็น เดี๋ยวนะนี่ไง เห็นไหมนี่ เป็นพ่อท่านสังเป็นตะไบเหล็กปะ เหล็กชนวนนะเป็นผงเหล็กชนวนเนี่ย เอามาใส่ในนี้เลขโค้ดก็เลข4ตัวเดียว นะฮะ ลอง search ดูได้นะฮะประวัติพ่อท่านสังนะผม โอ้โห ชนวนสวยอะนะฮะเนื้อดูมัน ชนวนเหมือนชนวนซาตินน่ะนะ สวยเลยนะฮะ ส่วนเหรียญต่อมานะครับ ก็ โอ้โหเลข100ฮะ เลข100 อันนี้เป็นชนวนมวลสาร เหรียญ พ่อเสงวัดบางนาปี23นะเป็นมวลสารของพ่อท่านเสง นะฮะ เหรียญพ่อเสงหลวงพ่อเสงนั่นเองนะฮะวัดบางนาปี23เป็นมวลสาร โหแพงมากนะนี่มวลสารเขาก็จะ ใส่ เรซินลงไปในหลังเหรียญนะฮะ เลข100เลยนะฮะเลขมงคลนะ นี่แต่ ตรงนี้จะเป็นรอยนิดหนึ่งก็คลาสสิกดีนะ เหรียญชนวนนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะฮะก็ฝาก ขอจอขอใจฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะหรือสนใจเหรียญไหนก็ทักไปได้ที่ข้อความได้เลยนะหรือจะ ดูที่ด้านล่างคลิปนะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่นะครับด้านล่างเนี่ย นะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะว่าจะมีอะไร มาให้รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ